โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง เขามาคล้องยางแล้วครับมันนี่น้ำมันกับคุณพี่น้อง มาเอาแปดศอกมาล่วงครับมันนี่ มาจากก้อนหกสองบางทีมันบ่ท่านปลาขาวนะ หกศอกแปดศอกมาล่วงครับมันนี่ มีแต่ปลาซิว
อืม
อืม
อืมดึงดึงแล้ว
อืมอืม อืม
โอ้ปลาซอย
นี่
อ้าวเก็บ
ปลาสอยปลาสอย
ตัวงามอยู่ดิล่ะ
ดึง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 แล้ว
อืม ต้องแปดศอก
ถาดใหญ่อยู่พี่น้องแปดศอกนี่
ลงมายืนตรงนี้ไม่ได้เนี่ย มองยืนง่ายแต่เหยียบง่ายอยู่
ใช่ ที่เดือด นี่พี่น้องมันตัวปลานะ โอ้
บัง
บังให้นะ
อ่ะได้
งาใหม่ละมั้ง
มองงาเลย
อ่าอ่า
อ๋อ
มาอีกแล้ว เดือดปลาใส่ตันพี่น้อง โอ้โห
อ๋อ
ดินมันยืนยากพี่น้อง ย่อกับย่อใหญ่สมานี่ เออมันต้องว่างดักเอาพี่น้องยกเร็วบ่ได้ครับเพราะว่างเอา ดักเอา
งามงาม
มาแล้วเจ้าตัวรอบนี้ นี่ สี่พี่น้องรอบนี้สี่ตัว ปลากีเดิด ปลากีเดิดนั่งฝ่า
สวยมากเลย
อ้าวมาตัวเดียวบ่ปลาสอยนี่ ดักไปเลยครับผม นี่มาโดดเลยบ่ปลาสอย อ๋อเก็บไปพี่น้อง
อืม
ตัวหนึ่งครับรอบนี้
ต้องตัวซ้ำนี่เนอะ
เออ ตัวบนหน่อยนะครับเนี่ย
ตัวซ้ำนี่ละโอเคอยู่
กำลังทอดแซ่บครับผม มีโดดบ่ปลาสอยมีโดดบ่ มีบ่ มา เก็บไปเสียละตัวพี่น้อง
ไปกี่เดือนนี่ละ
ติดดีว่ากี่เดือนมันนี่ หรือว่าย่อมันใหญ่ก็บ่ฮู้ นี้บ่ได้
เดี๋ยวมันใหญ่อะมาก ใส่ธงมั้ย
เดี๋ยว
นั่น
บ้วนกระยก
อ่ะคือว่าเข่าอยู่
นี่เด็กสองตัวเลย
โอ้บวนโต บวนโตอยู่นะ
บ้วนมันใหญ่พี่น้อง
เลยตัวจึงหนึ่ง
ครับไม่เลยพี่น้อง มีมาโดดบ่ปลาสอยมีบ่ นี่ดิ โอ้ยก็สิพ้นน้ำนี่พอ ปลาใส่ตันฮะ
โดดไม่ทัน
อืม อืม เถื่อละตัวอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปกินเดือด อึ๊บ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 
อื
นี
ม่
ปลากีเดือดพี่น้องเอ้ย คือสิว่ามีบางหัน
ขึ้นมาถึงมี
สองตัวพี่น้อง ใส่ตัน ยับไม่เรื่อยพี่น้อง เออ อืม
มันยกอยู่กับที่ไม่ได้ <laughs> น้ำไม่ไหล ดึงดึงดึงแล้ว
อืม
อืมปลาซอย
ปลาสอยพี่น้อง ไป
ปลากระดาม
ปลากระดามพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย <laughs> ซ้อมหาวรถ
ยอปากมันใหญ่อะ
ปล่อยปากง่ายครับพี่น้อง
โอ้
โอ้
ตัวเบลอเลย
โอ้ยพลาดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อไรกระตุก โอ้ยเสียดายครับพี่น้องเอ้ยอดอีกแล้ว ปลาก็ไม่โดดโดดสูงเลยมันมันไม่ได้กระตุกแล้วนะ
อืม
ขาดสิไม่ได้กินพี่น้องเอ้ยอดอีกแล้วครับมันเนี่ย อันนี้เป็นตัวที่สองที่พ่อคล้องนี่พี่น้อง
ตัวโตกว่าคนนั้นอีก
แต่ก่อนมาหกศอกกับขาดละอันนี้มา
แปดศอกไป
ตัวใหญ่เติบอยู่ข้างหันนี่ เอ้ายังดีมาโดดมันโดดโซ่พี่น้อง คุณครับปลาบ้วนคุณ
บุบบับบุบบับอยู่ วางยอได้ปะดอก
บ่หูคือกันเลยมองหันนะ
อืม
แต่มันบ้วนคักพี่น้องคุณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
โอ้ยปลาคอไหม
โอ้ ยอดอีกแล้ว
ขาดซะบ่ได้
อืม ยังดีครับมาโดดโซ่อยู่พี่น้อง มันย่ำกระตุกหรอบ่มาเด้ มันย่ำยกโซโล่โซโล่ มันโดดทั้งตามพอดีว่าหัน ไปไป
ขาดซะบ่ได้มัน
อืม ว่างเลยป่ะนะ ผมคิดว่าสิมีปลาคอสิได้คิดว่าปลาปล่อยไปโยมมันติดตัวสองตัวมาหัน
<laughs>
โยมอืดมากเลย มันหันโดดทั้งตำพอดี โดดทั้งนี้
อืม
ย่อบ่ตึงบ่ยังเลยมาหันเนี่ย
แสดงว่ามันว่ายมาแล้วมันกระตุกยอขึ้นกระตุกยอขึ้น
อืมไปเลย ยังดีพอดีกล่องมัน โดดทางนี้พอดี เห็นอยู่
น่าจะ
อ๋อมือละตัวเลยนะ ขอ นะก็เลยหนาปกกันละ มันก็สิได้เข้าไปหอดเพิ่นอยู่บ่
แม่นั่นนั่นเสาอันนี้เขา
มันก็สิลงแม่งสิได้มั้ง
อืมเราเอาข้าง อันนั้นเสาเขาอันนั้นเขาเสาเบ็ด คงไม่ดักซิกแซกหรอกนะ
ยันย่อขาที่กันนะไอ้ยัน
ทิ้งถุงแช่ไว้หมด
มันว่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยย่อมันใหญ่บาดนี้ นี่แหละขอเสียงย่อใหญ่บางทีมันก็
กิ่งไม้อะไร
ลงยากพี่น้องเอ้ย
มันลงไม่ได้อะมันลงยากไม่ใช่อะไรมันมีกิ่งไม้ก็ทิ้งกิ่งไม้ลงไป
ก็ทิ้งกำไว้นะฮะนะ
ทิ้งกำ ทิ้งปุ่มไว้
ย้อนบ่หอดผืนนะครับบ่ติดปลาพี่น้อง เดี๋ยวปลากินเดนะไปทอดครับมันเนี่ย ข้อกับ
ปล่อยมันไปซะแล้ว
บ่ได้ ยังดีมาโดดโซ่พี่น้องเอ้ย
อืม
ปลามันก็บ้วนดีพี่น้องเลยมันจะมันย่อมัน
รอก็ได้เอาไปป่า
อยู่ในปลามันครับ
บุบบับบุบบับอยู่
พอได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องไอ้ปลามันก็ มันก็ยังได้แค่นี้ไปผลก็บ่มีหม่องลงล่ะมันต้องย่อหน่อยว่านี่ หกศอกเจ็ดศอก
ข้างในนู่นก็ลงมาได้ข้างๆมันหก อืม
ขาดขาดย่อขาด
เอาซะ
โอ้มันบ่ได้พี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเลย ครับขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม